นี Banpong ผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นลงที่ Banpong โปรดใช้บันไดทางขึ้นลงนะครับ ทางด้านขวามือของท่านนะครับ และระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากขบวนรถด้วยครับ ที่นี่สถานี Banpong ที่นี่สถานี Banpong ผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นลงที่ Banpong โปรดใช้บันไดทางขึ้นลงนะครับ ทางด้านขวามือของท่านนะครับ และระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากขบวนรถครับ รถส่งผู้โดยสารชานชาลาสถานี Banpong นะครับ รถธรรมดาขบวนที่ 262 นะครับ ต้นทางหัวหินสุดปลายทางสถานีกรุงเทพหัวลำโพงครับ สถานี 262 นะครับ ออกจากสถานี Banpong ไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารสถานีชุมทางหนองปลาดุก คลองบางตาล โค้งมะเดื่อ ไปหยุดรถพระราชวังสนามจันทร์ สถานีนครปฐมเป็นสถานีลำดับต่อไปครับ สถานี Banpong ในนามของการรถไฟ ขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง ขอผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพ และหวังว่าการเดินทางครั้งต่อไป การรถไฟคงมีโอกาสรับใช้ท่านอีก ขอขอบคุณครับ
ไม่ใช่ลาด